สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเช้าวันอังคารวันนี้ด้วยนั่นเองครับแล้วก็วันนี้นะครับบอกเลยว่าพี่เอ็กซ์ครับกำลังไปส่งรถนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับกับพี่ใหม่นะฮะเราวันนี้ที่อยู่โชว์รูมวันนี้ก็คือมีอยู่กับแบงค์นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ครับ X Home Car นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับกับดอกเบี้ยนะฮะศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดอายุสัญญา หรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ครับอย่างเช่นเบนซ์ซ่อมที่ศูนย์เบนซ์นะครับนานสูงสุดถึง สาม ปีเต็มนั่นเองครับแล้วก็วันนี้ครับใครที่กำลังมองหารถดีๆสักคันหนึ่งอยู่นั่นเองครับวันนี้แบงค์มีรถ E สาม ห้า ศูนย์ E ครับผมนะฮะตัว AMG ตัวท็อปนะฮะป้ายแดงราคา สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับวันนี้นะฮะอยู่ที่ X Home Car ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วครับถึง สาม ล้านบาท วันนี้นะฮะใครอยากหารถนะฮะสปอร์ต Sedan สี่ประตูนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดกับตัว Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E นั่นเองครับผมนะฮะตัวนี้ครับมากับ body นะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นั่นเองครับผมนะฮะมาพร้อมกับสี silver นะครับผมนะฮะหรือสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินที่เราเรียกกันแล้วแต่คนเรียกนะครับผมนะฮะ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้จะแบ่งเป็นสาม type นะครับอย่างเช่นตัวเริ่มต้นจะเป็นตัว เอ วี หรือตัวอวังกาศนั่นเองครับสองครับผมจะเป็นตัว Exclusive และตัวเป็นตัวท็อปก็คือคันนี้เลยครับกับตัว AMG นั่นเองครับเพราะว่า AMG ตัวนี้ครับผมจะได้เป็นตัว AMG Body Styling นะครับผมนะฮะหรือว่าได้เป็นตัว part มาคือชุดแต่ง AMG รอบคันนั่นเองครับนะฮะฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้ครับเป็นบอกเลยว่าจัดมาให้เต็มแล้ว อย่างเช่นไฟหน้าของเขาที่ให้มานะครับมากับตัว Multi Beam แอล อี ดี นะครับผมนะฮะก็คือเป็นไฟหน้าเลยปกติที่ก่อนที่จะเป็น change ตัวนี้จะเป็นตัวอ่า High Performance ตัว Intelligent Light System นั่นเองครับแต่ตัวนี้เป็นตัว Multi Beam แอล อี ดี ครับผมนะฮะก็คือตัวท็อปตัวเต็มเลยครับผมนะฮะให้มาให้สุดตารางเลยครับกระจังหน้าของเขาที่ให้มาเป็น grille ยาวนะครับพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz นั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็มี Distronic ครับผมนะฮะในอยู่ในโลโก้นี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาด้วยครับสำหรับคนที่ขับรถนะครับกังวลในเรื่องของการถอยจอดต่างๆ คุณผู้หญิงที่ขับรถไม่ค่อยเก่งนะครับวันนี้ตัวนี้มีมาให้แล้วจัดเต็มมาให้เลยครับนะฮะแล้วตัว AMG ตัวนี้ครับชุดแต่งของเขาครับหล่อรอดูดูสุดสปอร์ตแบบนี้เลยครับผมนะฮะและยังได้ Parking Sensor นะครับข้างหน้านะฮะถึง หก จุดเลยนั่นเองครับนะฮะนี่ครับผมสวยๆเลยนะครับแล้วมาดูครับ Body Sizing ของด้านข้างของรถคันนี้กันบ้างนะครับตัว ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับเป็นต้องบอกว่าตัว E-Class นะครับผมนะฮะเป็นรถนะครับไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วตรงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถที่เท่าเทียมกันอย่างเช่นตัว Mercedes ไอตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนซีรีส์ห้านะครับ E-Class ก็จะเปรียบเทียบเหมือนซีรีส์ห้าหรือถ้าเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นคันนี้จะเป็น body sizing จะคล้ายๆกับพวกนะครับ Camry นะฮะหรือพวก Accord ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ผูกบอกว่ารถที่สามารถใช้ได้แบบ daily use เลยนั่นเองครับตัว AMG ตัวท็อปนะครับด้านข้างของเขาจะได้เป็นตัวนะครับ Keyless Go ครับผมนะฮะทั้ง สี่ บานเลย ถ้าไม่มีกุญแจอยู่นะครับสามารถนำมือสอดครับแล้วก็ unlock ได้เลยครับผมนะฮะเพราะเป็นโครเมียมแบบนี้ เดินโครเมียมครับบนล่างคิ้วตรงนี้เพื่อความสปอร์ตเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วคันนี้ครับมาดูที่ล้อกันบ้างล้อตรงนี้ครับเป็นล้อแบบ multi อ่า multi-spoke นะฮะ AMG นะครับห้าก้านคู่นะครับผมนะฮะพร้อมคาลิเปอร์เบรกนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เพราะคันนี้ครับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี เป็นตัว Plug-in Hybrid ครับผมนะฮะแล้วคันนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองสี่ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบเก้า หรือขอบยาง สิบเก้า นิ้วครับ AMG เนี่ยได้ดิสเบรกนะครับผมนะฮะของเขาเนี่ยเป็นคาลิเปอร์เบรกเป็นนี้นะฮะแล้วจานเบรกของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นจานเบรกแบบเจาะรูครับนะฮะเห็นแบบนี้ สองร้อย กว่าม้านะครับนะฮะอย่าดูถูกนะครับผมนะฮะอ่ะด้านข้างของเขาก็จะมี blind spot มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันครับว่าสวยขนาดไหนครับ body สีเทานะครับภายในครับผมนะฮะนี่มากับเบาะหนังนะครับสีดำเลยครับผมนะฮะสีดำแบบนี้ครับเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตครับผมนะฮะคันนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าได้เป็นหนัง Nappa มารอบคันนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็ trim ภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟอ่าเป็นตัวไฟเบอร์นะครับผมหรือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่เป็นลายคาร์บอนแบบนี้นะครับสวยๆเลยตัดได้แบบ high gloss black นั่นเองครับนะฮะอ่ามาดูเรื่องของแผงประตูกันบ้าง นะครับแผงประตูของเขานะครับได้เครื่องเสียงตัวท็อปกับตัว Burmester มาเองครับผมนะฮะรอบทิศทางรอบคันเลยนะครับแล้วยังได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม Memory Seat ถึง สาม จุดนั่นเองครับนะฮะสวยๆแบบนี้รถสภาพของ X Home Car ครับผมนะฮะนี่อ่ะทีนี้มาดูภายในกันบ้าง ข้างหลังใหม่กว่าข้างหน้าไม่บอกแบบนี้ดีกว่านะครับผมนะฮะข้างหน้าเป็นรถที่ใช้งานที่แบบอ่ะเราใช้นะบางทีเรานั่งคู่กันนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยเบาะข้างหลังคันนี้ดูใหม่มากๆนะครับแล้วก็ได้หนัง Nappa มาแบบนุ่มๆดีๆเลยครับผมนะฮะรู้สึกแบบแน่นมากๆนะนะครับแล้วนะครับได้เครื่องเสียง Burmester ข้างหลังมาให้อีกด้วยแล้วด้านหลังตรงนี้ครับได้แอร์แยกมาด้วยครับถึงสี่โซนนะครับผมนะฮะสามารถปรับได้นะครับผมนี่ไม่ได้สตาร์ทนะปรับได้นะครับไม่ต้องงอข้างหน้าแล้วนะครับมีที่ตรงกลางตรงนี้แล้วก็มีที่เสา B ด้วยนะครับผมถ้าไม่ใช่ตัวท็อปนะจะไม่ได้ที่เสา B นะครับแล้วตัวนี้ยังได้ตัว ISOFIX มาให้ด้วยนะครับเบาะซ้ายและเบาะขวาใครที่มี baby นะครับไม่ต้องกลัวเลยติดตั้งคาร์ซีทได้เต็มๆเลยครับผมนะฮะที่พักแขนตรงนี้นะครับผมก็ได้เป็นแบบกระดูกงูแบบนี้ครับพอดีครับผมนะฮะพักคงพักแขนได้ออกเดินทางต่างจังหวัดนะครับผมมีซ่อน cup holder ให้อีกสองแก้วตรงนี้นะครับผมวางแก้ว Starbucks Amazon ไปกับเพื่อนๆได้เลยครับสบายมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังซ่อนที่วางวางของอีกนิดหน่อยในนี้นะนะครับผมนี่ ฟังก์ชันแบบแบงค์บอกเลยว่าคันนี้ให้มาครบคันแล้วก็แบบท็อปสุดตารางแหละพูดง่ายๆนะครับไม่งั้นป้ายแดงถึงไม่สี่ล้านบาทแน่นอนนะครับราคารถสี่ล้านบาทกับตัว E-Class นะครับวันนี้นะฮะเราขับรถนะฮะ save เงินไปแล้วถึงสามล้านบาทนั่นเองครับไฟท้ายของเขานะครับได้ inspiration นะครับจาก Milky Way นะครับผมนะฮะหรือทางช้างเผือกจะดูระยิบระยับเป็นหมู่ดาวนะครับสวยๆเลยกับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้รหัสนะครับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี ตัว Electric ครับผมมีมาให้ด้านหลังนั่นเองครับแล้ว Parking Sensor ข้างหลังก็ให้อีกหกจุดรอบคันทั้งหมดสิบสองจุดนั่นเองครับนะฮะอ่าท่อคู่นะครับตรงนี้เป็นท่อคู่นะครับแต่ว่านี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นที่ครอบท่อแต่ท่อจริงอยู่ข้างในนะครับพร้อม diffuser ของเขาตัดด้วยโครเมียมนะฮะและคันนี้ครับเป็นตัว Plug-in Hybrid สามารถชาร์จแบตได้ครับผมนะฮะนี่สามารถชาร์จแบบ เอ ซี ได้เลยนะฮะ เสียบได้เลยนะครับ รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย โวลต์ถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์นั่นเองครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งไฟฟ้ารวมได้ถึง สามสิบ กิโลนะครับหรือถ้าเป็นโหมดไฮบริดในเป็นตัวอ่าตัว Eco Mode ของทาง Mercedes-Benz ของเขาบอกว่าได้เกือบ สามสิบ กิโลเมตรเอาจริงใช้จริงไม่ถึงหรอกครับถ้ารถไซซิ่งเงี้ย ยี่สิบห้า กิโลเมตรเป็นถือว่าเยอะมากๆแล้วนั่นเองครับนะฮะแบตเตอรี่หลักของเขาครับจะเป็น step อยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็มีนะครับที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับให้ดูนิดนึงนะครับนี่คือจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ชาร์จแบตไม่ต้องมี wall box ก็สามารถชาร์จได้เพราะใช้สามตาที่บ้านชาร์จได้เลยครับผมนะฮะถ้าชาร์จใช้เวลามา สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับใครวิ่งแถวบ้านก็สามารถใช้ไฟฟ้าล้วนได้นะครับหรือปรับในโหมดไฮบริดก็ประหยัดไปอีกนั่นเองครับมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนะฮะแค่กดก็ down ลงมาแบบนี้เลยครับปักนะฮะสวยๆเลยทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับรายละเอียดข้างในกันบ้างว่าสวยขนาดไหนนั่นเองครับผม แหมสลดราคาสี่ล้านนะครับยังบอกเลยว่ายังไงก็สวย กด push start ปุ๊บนี่ นี่ เป็นแบบพวงมาลัยแบบเวลแบบ welcome มันเองครับผมนะฮะที่ให้มาที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ ambient light ครับ ambient light สวยๆเลยนะครับอ่าแอร์ตรงข้างหน้าครับให้มาจุกๆเลยนะครับผมนะฮะสี่จุดนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางเนี่ยแค่สี่จุดแล้วด้านขวามือของผมอีกหนึ่งจุดแล้วด้านคนนั่งอีกหนึ่งจุดเป็นหกจุดตรงหน้าไม่ต้องกลัวร้อนนะนะครับแล้วที่เราเห็นหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอแบบใหม่ที่ของเขาได้เอกลักษณ์มาจากตัว S-Class ครับกับตัว Wide Screen Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอแบบนี้นั่นเองครับโอ้โหไม่บอกเลยว่าจัดมาให้เต็มๆแล้วนะครับแล้วก็มี Ambient Light เนี่ยสามารถปรับได้ด้วยถ้าใครชอบแนวแบบฟุ้งฟิ้งหน่อยนะนะครับผมนะฮะตรงนี้ปรับได้เลย หกสิบสี่ เฉดสีนะครับไม่ว่าจะเป็น Multi Color นะครับที่มีมาให้นะครับเป็นว่าเช่นอ่ะ Ocean Blue Purple Sky Red Moon อย่างเงี้ยมันปรับให้เลยไหมฮะถ้าเป็นนี่คือ Multi Color ก็คือสองสีนั่นเองครับหรือถ้าใครชอบแบบสีเดียวก็ติ๊กคำว่า Multi Color ออกครับแล้วก็มาเลือกได้ครับถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยเห็นไหมนะครับนี่เลือกได้ครับอยากชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นครับนะฮะฟังก์ชันครบครันอยู่แล้ว Mercedes-Benz นั่นเองโอ้โหรับรอง Apple CarPlay และ Android Auto เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน กิโลครับได้พวงมาลัย AMG สาม ก้านท้ายตัดพร้อม Paddle Shift นะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนัง Nappa เท่ๆแบบนี้เลยโอ้โห ยังบอกเลยว่าคันนี้จัดมาเต็มอยู่แล้วครับผมนะฮะเบาะไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับตรงกลางก็แบบเนี่ยสีดำแบบ High Gloss Black นะครับที่ของเขานะฮะมีมาให้ตรงนี้ปรับนะครับเป็น Duo นะครับผมแอร์เนี่ยปรับซ้ายขวาได้เลยแล้วมีตัวชัดอ่า shortcut มาให้ครับไม่ว่าจะเป็น Navi Radio Media Telephone Visual ต่างๆ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นตัว Controller นะครับเป็นตัว Touchpad คันเองครับอ่ามีตัว Dynamic Select มาให้ปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับมาดูกันอ่าอย่างเช่นมีโหมดอะไรบ้างโหมด Eco Mode นะครับผมนะฮะโหมดอ่า Comfort นะฮะ โหมด Sport Sport Plus หรือ Start เห็นไหมนี่ Sport Plus และระบบ Individual นั่นเองครับผมนะฮะมีมาให้ครบครันแล้วโอ้โห ถ้าขับแบบธรรมดานะไม่แนะนำนะครับ ขับ comfort ก็พอ หรือถ้าอยากแอบซิ่งหน่อยไปโหมดสปอร์ตหรือ sport plus ดันไปได้เลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ตัวท็อปที่ผ่านไม่ได้ก็คือพลาดไม่ได้ผ่านไม่ได้บอกว่า <laughs> พลาดไม่ได้ก็คือ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ครับผมนะฮะก็คือจะเป็นหลังคาแก้วนั่นเองครับ สวยๆเลย เต็มบานทำให้รถดูโปร่งครับ ขับไปที่แสงน้อยๆนะครับผมนะฮะหรือจะรับบรรยากาศดีๆ เปิดซันรูฟได้มันมีม่านบังอยู่นั่นเองครับ อันนี้เปิดรับลมได้เห็นไหมนะครับ ถ้าปิดก็เป็นแบบไฟฟ้ากดแค่ทีเดียวนะครับ กดทีเดียวลงมาแบบ smooth smooth แบบนี้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยวันนี้อากาศมีเมฆเมฆกับเยอะหน่อยนะครับ ไม่มีแดด เปิดซันรูฟขับโหสบายแน่นอนนะครับ หรือถ้ามันร้อนก็สามารถปิดได้เพราะมันจะมีม่านอีกชั้นหนึ่งมาให้กันร้อนนั่นเองครับผมนะฮะของเขาคำนวณมาให้แล้วครบครันเลย และตัว AMG ตัวนี้นะครับ เรามี Heads Up Display ครับผมนะฮะก็คือจะเป็นตัวตัวเลขบ่งบอกตรงกระจกครับผมนะฮะว่าความเร็วขนาดไหนไม่ต้องดูหน้าจอแล้วดูที่กระจกได้เลย แต่เราไม่ได้ให้เขาเขาออกแบบมาไม่ให้เราละสายตาจาก ถนนนะครับผมนะฮะที่ให้มาแบบนี้ ป้ายแดงครับสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับผมนะฮะวันนี้อยู่ที่ X Home Car ครับผมนะฮะราคาเหลือเพียงแค่นะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับผมนะฮะหนึ่งล้านสองมีทอนนะฮะแล้วถ้าใครจัดไฟแนนซ์ของทาง X Home Car วันนี้เรามี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้ครับนานสุดๆถึง สาม ปีเต็มนะครับใครสนใจรถคันนี้นะครับสามารถโทรหาแบงค์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า นะครับหรือจะ add ไลน์หาผมเบอร์นี้ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า นั่นเองครับที่ X Home Car นะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยเปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนั่นเองครับแต่วันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ่ายถ่ายเนี่ย